นี่ผมก็เลยตั้งข้อสงสัยนะอาจารย์รักว่าไอ้ที่แบบตั้งหน้าตั้งตาอะไรก็จะลงทะเบียนเนี่ยเฮ้ยคุณมีธุรกิจเกี่ยวเนื่องไปคอยรับดูดเงินจากงบประมาณแผ่นดินเรื่องของโดเมนเรื่องของ hosting หรือเปล่าวะ
ใช่ อืม อืม อืมจริงจริงครับ
พวกเนี้ย
นี่ลงทะเบียนอย่างเดียว
เฮ้ยตรงนี้ผมว่ามันต้องเข้าไปดูเหมือนกันนะใครเป็น hosting แล้ว
ครับ
มายังไงอ่ะม
อืมี
การจัดซื้อจัดจ้างมาถูกระบบระเบียบหรือเปล่าไอ้ hosting เนี่ย
อืม ครับ
แล้วจอง domain name เนี่ยใครอ่ะมายังไงอ่ะ
อืมอืม
ขยันออกกันจังเลยเดี๋ยวก็ลงทะเบียนเว็บนู้นเว็บนี้ออกมาจังเลย ครับ และอีกเรื่องนึง
แล้วเขาเติมเงินให้อีก500 บาทด้วยใช่ไหมครับพี่บ๊วย
บัตรคนจน
บัตรคนจน
ตรงเนี้ย มันก็ไขว้กันนะอาจารย์ซึ่งมันก็บอกก็มีการบอกว่าคนที่ถือบัตรคนจนเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะมาลงทะเบียนในคนละครึ่งนะอาจารย์
ครับ อ้าวนะฮะ
ถือว่าคุณได้บัตรคนจนไปแล้วคุณได้
ยุ่งยาก
favor ไปแล้ว
14 ล้านอันนั้น 14 ล้านอืมอืม
เอาคนละครึ่งไม่ได้ <laughs> ตรงนี้
คนละครึ่งนี่อีก10 ล้านใช่ไหม
ใช่
ว่าเขาคิดเยอะเขาคิดเยอะคิดหลายชั้น
ครับ
ให้คิดน้อยๆหน่อยนะ
ครับ
ไปใช้ AI มันคิดมั่งอย่าไปคิดเยอะเลยให้ AI ช่วย
<laughs> และที่สำคัญก็คือว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเดือนหน้าเนี่ยคุณลวรณไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วไงไม่ได้เป็นผอ.สสค.
คิดเยอะ
อืม
แล้วอ่ะแล้วใครจะมา in charge ใครจะมาดูแลหรือว่าภารกิจนี้มันจะติดตัวคุณลวรณไปที่กรมสรรพสามิตด้วย <laughs> ตรงนี้ก็ จะบัก เฮ้ยมันจะตามคุณลวรณไปกรมสรรพสามิตด้วยหรือเปล่า
ผมว่าแกพูดได้ในรายการแกคงบอกให้ขอเธออย่าตามผมเลยพอแล้ว
<laughs>
ให้ท่านไปทำเรื่องภาษีสรรพสามิตดีๆ
ครับ
โดยสรุปนะผมว่าเราก็ไม่ได้ขัดข้องนะ
ครับ
จะมาตรการอะไรก็ตามแต่ก็ขอให้มัน
อืม
ปฏิบัติได้ปฏิบัติจริง
นะปฏิบัติง่ายอืมปฏิบัติ
อืม
ปฏิบัติได้ปฏิบัติจริง
ง่ายปฏิบัติได้
ครับ
ครับ
แล้วก็ที่สัมฤทธิ์ผลเนอะ เพราะว่าผมดูแต่ละมาตรการโครงการนะออกมาแถลงออกมาเป็นตัวเลขเยอะแยะไปหมดเลยนะ
ใช่ อืม ใช่ใช่
ครับ
ฟังดูก็ดีดีนะ
อือฮะ
แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วมันปฏิบัติตามตัวเลขนั้นได้จริงหรือเปล่า
ปฏิบัติไม่ได้ครับ
อืมอือฮะ
แล้วถ้าปฏิบัติไม่ได้เนี่ยต้องเรียกใครมาตีก้น
อืม
บอกว่าเก็บได้เดือนละ 1,200 ล้านเดือนละ 1,200 ล้านนะอาจารย์นะ
อืมใช่ครับ
อืมอืม
แล้วถ้ามันไม่ถึง 1,200 ล้านเนี่ย จะเขกหัวที่ใครละคะเนี่ย
ใช่ อืมอืม
แล้วถ้าเกิดไอเหตุผลตรงนี้ไอ้มาตรการเนี้ยมันเป็นสาเหตุทำให้เกิดการระบาดรอบสองเนี่ยตรงนี้ใครจะรับผิดชอบ
อืม
1,200 ล้านบาทแลกกับไอการระบาดของโควิดรอบสองเนี่ยใครจะรับผิดชอบใครจะการันตีนะฮะ
อืม ครับ
เอานะเราเชื่อมั่นว่าหมอหนูเราเก่งนะไม่ต้อง
อือฮะ
แหมพออาจารย์พอพี่ชัยพูดหมอหนูนี่ผมขนลุกเลย
<laughs>
เพราะตอนแรกที่เกิดปัญหาขึ้นมาก็เพราะความหละหลวมของหมอหนูเนี่ยนะฮะ
อืม เออ
ถ้าเราพูดแบบเป็นกลางนะครับ
ครับ
ครับก็คือปฏิบัติอะไรไม่ได้ทันท่วงทีแล้วก็ประมาทนะฮะ
อืม เออเออฮะ ครับ
เอาสาธารณสุขที่เราเก่งๆชูเลยครับนะ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
และอย่าคิดเยอะแล้วก็ทำให้มันจริงจัง
เออ แต่ทั้งหลายทั้งปวงนะมัน
ไม่งั้นประเทศนี้จะอยู่ลำบาก
วันนี้ผมก็เห็นข้อ เรื่องของการให้สัมภาษณ์ของคุณไพบูลย์นลินทรางกูลนะ
ครับ
ที่เป็นประธานธุรกิจตลาดทุนไทยเนี่ย
อ๋อครับ
ท่านก็ออกมาวิพากษ์เหมือนกันอย่างที่เราคุยกันเนี่ยบอกว่าเฮ้ยมาตรการเม็ดเงินเนี่ยใส่ลงไปเนี่ยแกประมวลออกมาแบบ 2.3 ล้านล้านบาทนะที่แบบชุดมาตรการทั้งหลายทั้งปวงที่มา
อ๋อครับ
พยุงเศรษฐกิจเนี่ยแต่ว่า
อืม
มันออกช้าออกกระปิดกระปอยมันไม่มี Impact เลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมาก ที่สำคัญก็คือว่าดูเหมือน2ล้านล้านบาท 2.3 ล้านล้านบาทนะแต่ว่าลองคิด ในมุมกลับว่าเม็ดเงินมันหายไปจากท่องเที่ยว2ล้านล้านนะ
อืม
หายไปจากส่งออกอีกนะอีกประมาณ5แสนล้านเบ็ดเสร็จเนี่ยมันหายไปเลยนะปีนี้ประมาณ 2.5 ล้านล้านเราเติมเงินเข้าไปเนี่ยยังไม่ถึงกับเงินที่เม็ดเงินที่มันจะหายไปนะแล้วก็เติมแบบ
ครับ ใช่ ใช่
กระปิดกระปอยเป็นน้ำหยดอ่ะแล้วมันจะได้เรื่องอะไร
ใช่ใช่ใช่ครับ
อาจารย์สุรชัย จะดีเฟนอะไรไหม
ไอ้ defend แล้วไอ้ตัวเลขยังไอ้ตัวเที่ยวในประเทศอีก1
อืม
ล้านล้านมันก็หายไปเยอะนะ
เออ
เพราะว่าเราเที่ยวไม่ได้ไงช่วงโควิดมันเที่ยวไม่ได้
ครับ ใช่ใช่
ผมว่ามันหายไปครึ่งนึงอ่ะ
เออ
จริงเม็ดเงินที่หายรวมๆกันมันเยอะ
ครับ
มันถึงกระทบกับเรื่องเศรษฐกิจรากหญ้าฐานรากค้าขาย
อืม เออ ครับอืม
คนว่างงานคนตกงานส่งออกแย่ คนว่างงานก็เยอะโรงงานก็แย่
อืม ครับ
ดังนั้นประเด็นถ้าจะเอาแบบจริงๆจริงจังก็ต้องรีบตัดสินใจกล้า
ครับ
เออ
ๆคือถ้าไม่ดึงกลับมาเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนขายแพ็กเกจเป็นก้อนเอาเงินเข้าประเทศเป็นก้อนๆเนี่ยนะ
อืม
ผมว่าจะทำเลยถ้ากระปิดกระปอยอย่าทำเลย
ครับใช่ใช่
กล้าและทุ่มโครมคือ
ครับ
ก่อนจบเนี่ยบอกตรงๆเลยว่าถ้าจะเปิดประเทศ
อืม ครับ
ท่านจะเปิดประเทศรับคน1 คน10 คน100 คน
อืม
กับรับคนแสนคนล้านคน
ครับ
ถ้ามันติดโควิดรอบสองยังไงก็ถูกด่าเท่ากัน
อ่า อ่าฮะ ครับ
หนีการถูกไม่ถูกด่าไม่ได้เลย
อืม
อืม
แต่ถ้าเชื่อมั่นว่าระบบสาธารณสุขเอาอยู่มีโปรเซส
อืมแล้วออกแบบของการทำแพ็กเกจท่องเที่ยวให้ดีให้จูงใจคนที่มีกำลังซื้อนะ
ออกแบบ ดึงเงินหาคนที่ถูก
เออ ครับ อืม
หาคนที่ต้องการให้เจอแล้วก็
ครับ
กล้าเก็บเงินจริงๆไม่ต้องมาเหนียมอาย
เออ ครับ
สแตมป์วีซ่าคือมีราคาหมด
เออ
จะรับเข้ามา วันละ100 คนหรือวันละ1,000 คน
อือฮึ
วันละเท่าไหร่โดนด่าเท่ากัน
ครับใช่ ใช่อือฮึ
ลุยเลยครับ
ครับอืม
เอาสาธารณสุขนำหน้านะครับ
ครับอือฮึ
ให้เขาตรวจมาสักเนี่ยเอาประเทศที่มันไม่ติดมาเป็นสัก60วันขึ้น
อือฮึ
แล้วก่อนมาให้มันตรวจสักเกิน14วันสักหน่อยก็จะดี
อือฮึครับ ก็คือก็ต้องออกแบบมาให้มันรัดกุมอะฮะ
นะ เนี่ยเปิดเลยเนี่ยครับแล้วก็คนที่จะมาเนี่ยให้ตรวจตั้งแต่นี้เลยต้นตุลานี่เลยครับ
ครับอืม
แล้วมาพฤศจิกาเนี่ยเดือนหนึ่งอ่ะ
ครับ
ตัวไปเลย
ในช่วงที่เป็น เทศกาลท่องเที่ยวอยู่พอดีด้วยอะฮะ
ใช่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 
ครับ ครับวันนี้เราก็ว่ากันตามนี้อาจารย์รักษณ์จะเติมอะไรอีกไหมครับอาจารย์ครับ
ไม่มีแล้วครับเรียบร้อยครับ
ครับอ่าฮะจริงๆแล้วเราก็อยากจะเลี้ยวไปหาเรื่องงบประมาณอยู่เหมือนกันไม่เป็นไรเดี๋ยว
อ๋ออันนี้ไม่เป็นไรครับอันนี้มันแค่ช้าตาม
คราวหน้าเรา
process นิดหน่อยเองครับฮะ
อือฮะครับ
มันก็มีงบประมาณของปี63คาอยู่แล้วเพราะว่าปี63อย่าลืมนะเลวร้ายกว่านี้อีกนะ
อืม ฮะ
<laughs> งบประมาณปีที่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เลทไปตั้งเกือบ6เดือน
ใช่
ใช่
อือฮึ
ไอ้นี่ก็ประมาณเดือนหนึ่งไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับครับ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยที่มันตลกก็คือว่าวันนี้มันมีการซุบซิบกันไงว่าเหตุที่สำนักงบประมาณออกมาชิงประกาศว่าให้ใช้งบประมาณปี63ไปพลางก่อนเนี่ย
อืม ครับ
ว่าสำนักงบประมาณเนี่ยไปเกรงไปกลัวเกรงว่าจะมีการยุบสภา เฮ้ย
อ๋อครับ
มีเว้ย
อ๋อ
เกรงว่าจะมีการยุบสภาแล้วมัน จะเกิดความวุ่นวายถ้าไม่เกิด
อืม
ถ้าไม่ชิงออกมาออกระเบียบแบบนี้มาก่อนเนี่ย
เดี๋ยวกลายเป็นจำเลย
ทั้งที่ นี่เบื้องหลังมีการพูดกันแบบนี้นะอาจารย์สุรชัย
ครับครับ
ไม่ความจริงมันเทียบกับปี63 63ก็ตั้งเยอะเดือนแล้ว 6-7 เดือนไม่มีปัญหาหรอก
6 7 เดือนครับ
ไม่มีปัญหาหรอก
คือ จริงๆแล้ว
ยุบสภาก็เลือกตั้งเร็วไม่มีปัญหาหรอก
ครับ
เพราะว่าดูตามไทม์ไลน์เนี่ยยังไงมันก็ไม่ delay นะอาจารย์รักษ์ผมก็คิดว่า
อืม
ตามไทม์ไลน์เนี่ยถ้า delay ก็ไม่ถึงไม่เกินเดือนตุลาแน่นอน
อืม
นี่พี่บวย
ใช่ครับ
คือปัญหาเรื่องงบประมาณนะช้าไม่ช้าไม่ใช่ปัญหาใหญ่
ครับ
อืม
ปัญหาใหญ่ถ้าจะเอาจริงๆคือว่าปัญหาใหญ่คือ
เบิกจ่ายให้จริง
ถ้าตัวเลขงบประมาณ
การเบิกจ่าย
3.3 เนี่ยมันขาดดุลอยู่ 6.2 แสนล้านนะ
600,000กว่าล้านอืม
อ่าฮะ ครับ
แล้วยังทำท่าว่าจะเก็บภาษีไม่ได้อีก 3-4 แสนล้าน
อืม
ใช่
ปัญหาใหญ่คือมันต้องกู้อีกเกือบล้านนะ
ล้านล้านนะใช่
ครับ
เก็บไว้คุยกันพุธหน้าแล้วกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่อง
<laughs>
พุธหน้านี่โหเรื่อง
timing timeline นี่ไม่ได้เดือดร้อน
หนักๆเลยนะพุธหน้านี่เรื่องโค้งสุดท้ายของการฟื้นหนี้นะ
ครับ ครับอ๋อใช่ใช่ใช่
เอาเลย
<laughs> ครับผม
อาทิตย์หน้าจะป่วยอาทิตย์หน้าจะป่วยแล้ว
วันนี้เราก็ <laughs>
<laughs>